ไปลุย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  โดด ไปเหมืองหิน นะเฟสเซไฮเมนไม่ได้โดนบล็อก3 วันอ้าวทำไมอ่ะ นะนอนกี่โมงนี่ครับผมพี่แอม ถ้าเล่นเกมถ้า stream ใช่ไหมน่าจะประมาณตี 1แต่ถ้านอนแบบชีวิตจริงไปนอนอ่ะประมาณตี 3ตี 4อ่ะพี่เพราะว่าหลังจากลง stream ไปปุ๊บต้องรีบไปตัดคลิปต่อนะครับผมมี3คลิปที่ต้องตัดดองไว้นานละ นะอยากเล่นด้วยนะพี่จีนสวัสดีด้วยนะครับพี่เลบอกว่าจุดที่สูงที่สุดไม่ใช่บนดอยครับแต่เป็นจุดที่รอคอยแล้วเขาไม่มาสักทีแล้วพี่ไปรอเขาทำไมพี่ทำไมพี่ไม่ขับรถหนีไปเลยพี่ไปรอเขาทำไมเขาไม่กลับมาพี่ยังไงเขาก็ไม่กลับมาพี่ไปรอเขาก็เหมือนรอลุงตู่อะตรงแต่ตู่ออกแล้ววะ อย่าไปรอพี่อย่าไปรอหาใหม่เลยพี่นะอกหักมานะบอกแล้วมาล้มมวยนะครับผมถ้าจะมาลำก็นำให้ดูหน่อยสิเขาบอกว่า แมวร้อง
หัวลานบง
เองต้องลำให้เขาดูนะเขาบอก เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณมากครับนะคิดถึงคุณจิมจังพี่ยีนคิดถึงพี่ยีนเหมือนกันครับพี่ยีนว่างก็หรอวันเนี้ย
ลำลำคาถานารุโตะเหรอพี่จิม
ไม่รู้ทำผิดยังไงงงอยู่นะฝันดีล่วงหน้านะพี่แอมเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมาบอกฝันดีหัวแคนด้วยแหละ
เน้น เน้น เน้น
ฝันหวานครับพี่แอมฝันหวานครับแสดงว่าพี่แอมเพิ่งลง stream แน่ๆเลย ใช่ไหมพี่แอมเพิ่งลง stream แล้วก็มาหาน้องเลย
เน้น เน้นลำเน้น
นะวาโลแป๊บนะผมเพิ่งเห็น stream พี่ 6-7 วันแต่ผมติด stream พี่จัดเลยน้องบอล ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ ได้น้องแบบเอาเขาเรียกว่า FC
งาน
แต่น้องห้ามคิดอะไรกับพี่นะห้ามนะห้ามไปเอาแบบถือโทรศัพท์ไปดู stream พี่ในห้องน้ำแล้วตั้งโทรศัพท์พี่ไว้ไม่เอาแบบนั้นนะไม่นะอย่าคิดเลย <laughs> พี่ยีนขอบคุณผู้ดาว50 ดาวตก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 ตัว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 ด้วย
ชัวชัวชัว
ขอบคุณครับพี่ยีน พี่ยีนลืมต่อซับน้องอ่ะพี่ยีนลืมต่อซับน้อง
ชัว อ่า
เฮ้ยเกมนี้เจอเด็ดบูว่ะ
พี่
ผมเป็นชื่อขึ้นแต่ต้นเกมไม่แน่เอ้ยมีตัวกับผมเพื่อน
จากสกินบันเนี่ยพี่จากสกินเปล่า
ตัวปลอมตัวปลอม <laughs>
เจ็บมาก
ผมเห็นปีตลอด
นะคิดถึงเสียงซิริอ่ะ
ดาวดาวดาว
เฮ้ยเดี๋ยว หลังยังไม่มีเวลาอัดคลิปเสียงฮาๆเลยว่ะเวลาเป็นคนส่งดาวมาเดี๋ยวหาเวลา เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปนี้ก่อนนะขอเคลียร์คลิป3คลิปนี้ให้มันเสร็จก่อนนะแล้วก็สิ้นเดือนนี้หยุดยาวนะครับผมนะผมหยุดยาวนะผมไม่อยู่นะทุกคนนะ ไปโฟมดาวลุ่งก็มาว่ะเกมนี้โอ้ตีบายพาสอีกแล้วเนี่ย นะขอโทษครับไม่นะครับผม นะทุกคน สิ้นเดือนเนี่ยหยุดยาวกันไปไหนกันบ้างพี่แอมไปไหนบ้างครับผมทุกคนไปไหนกันบ้างหยุดยาวกันนั้นเลยนะวันหยุดนักขัตฤกษ์มีใครไปไหนกันบ้าง ผมไปพัทยานะใครที่อยู่พัทยามีใครอยู่พัทยาไหมครับผมคนดูมีใครอยู่พัทยาชลบุรีบ้างเจอกันได้นะ แก๊งเพื่อนผมมีนัดกันไปที่พัทยามีไหมครับผมมีใครอยู่ชลบุรีพัทยาไหม หยุดยาวหยุดยาวไปเที่ยวทะเลตั้งแต่เดือนกรกฎาเฮียจนเลื่อนเอ้ยตั้งแต่เดือนมิถุนาจนเลื่อนมาสิ้นเดือนกรกฎาเลื่อนไปที่จริงต้องไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแต่เดือน
ตัวชุบวงพี่มีตัวชุบวง
เมื่อกี้เขาไม่ไป คิดถึงตอนสิริอ่านรอบที่แล้วสิริจะโดนหักเงิน <laughs> สิ
ชุบ
ริถ้าสิริอ่านไม่ครบนี่หักเงินเดือนสิริเลย
ตัวชุบวงเล็กอ่ะ
มันจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้ว
เล็กยอซื้อพอสี่ห่อสองห่อใส่ไข่มาเลยพี่
วิ่งบ้านใหม่แล้ววิ่งบ้านไม้แล้ว
พบศัตรูแล้ว
บ้านไม้บ้านไม้
บนฟ้า พี่บนฟ้ามีตัวหนึ่ง ไปข้างหลังแล้วเนี่ย
สองตัวนะในบ้านไม้ที่มา
มีตัวขับรถมานะครับด้านหลัง
ใช่
อุ้ยหัวแตกพี่
ไปตรงนั้น
ฮะ
ไอโบ
ข้างบนสองตัว
ศัตรูแล้ว
อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะพี่
เชี่ยชิบหายแล้ว
บ้านไม้บ้านไม้
ชิปหายของจริง
เบอร์สองออกได้ปะ พี่โดนลุมไหมอ่ะพี่โดนลุมสามเลยเนี่ย
ผมออกไม่ได้
ด้านล่างยังมีอีกนะครับ
ออกไงดีวะ
สองควง
ตัดกลางแม่งนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายดีกว่าปะไม่เห็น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 
โอ้ ย โอ้ย
ไม่เห็นใส่กันเลยสู่ใส่กันเลยสู่ใส่กันเลย
ไอรถเลน
มันหลุดมันหลุด
ใส่กันเลยใส่กันเลยใส่กัน
มันหลุด มันหลุด
จัสตินช่วยชีวิตก่อนเอาจัสตินมาเพิ่มความถึกก่อนมาละไปแล้วหลังอุ้ยซ้ายมือมีตัว
อุ้ยหน้ามีตัวด้วย
ไปแล้วบูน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 ไปละ ปทุมเจอได้ปะปทุมคงเจออ่ะ ถ้าชุมอะไรพี่ชายก็ต้องหามาหาผมเลย นะอยู่หลีเป๊ะครับอยู่หลีเป๊ะโอ้ยพี่ชายผมอยากไปเที่ยวจังเลยพี่ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ผมได้ไหม ผมจะไปเลียหน้าแข้งพี่ได้เลยผมไปเลียหน้าแข้งให้พี่เลย <laughs> เฮ้ยอยากไปเที่ยวนะหลีเป๊ะสวยมาก นะอย่าแกล้งสิรินะแค่อ่านไม่ทันนะผมฝันดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อซับครับ ได้เลยครับพี่ยินคนน่ารักพี่ยินคนสวยพี่ยินคนเก่งนะฮะขอบคุณครับพี่ยินฝันหวานครับขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจด้วย50 ดาวด้วยนะ
คนลดคนลดไวนะพี่ตอนนี้
<laughs> เออรวมถึงพวกเองด้วยที่พวกเองตายมันก็ทำให้คนลดไปด้วย <laughs> ทิ้งอาหลังอีกแล้วทิ้งอาหลังอยู่คนเดียวอีกแล้ว
โอ้ย มันตั้งไอ้วอลไม่ติดอ่ะมันติดรถอ่ะพี่
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามันมีผิดพลาดกันได้เว้ยคนเราอ่ะ แต่ถ้าผิดบ่อยๆก็ไม่เอานะ เว้ยเหรียญอยู่ป้อมนั้น
มาลัง
ชุบวงได้ไหมเนี่ย พี่ว่าพี่ชุบพี่ก็จะตายเนี่ยจุ๊บว่าจุ๊บว่าจุ๊บว่า จุ๊บว่าครับ โอเคไหมครับเฮ้ยคนมันลดไวจังวะเกมเนี้ย เหลือ25แล้ว
มีโปรเปล่ามีโปรเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีนักแข่งแน่เลยเกมเนี้ย
มีเดดบูตัวจริงหรือเปล่า
หาเลยต่ออา
<laughs> เออแม่งอาจจะใช่ก็ได้
หาอา
ผมลงมาผมเห็นไล่คิวตั้งแต่ต้นเกมเลย
จริงจริงจริง กูรู้ เขาอยู่
แมวร้องเกมก่อนให้ไปกับใครวะพี่กดเจอเองอะ
ผมเล่นกับ อืม พี่เปรมอ่ะ
เฟรมหมอเฟรมไหนวะ
พี่เปรม
เฟรมร้านเกมปะ
พี่เปรมพี่เปรมพี่ปาล์มอ่ะ
อ๋อเออร้านเกมนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง แต่ละคนหรือเปล่า
เอ้ยยังไม่มีคนฟาร์มวะเหรียญไม่มีเลยวะทำไมเกลือจังวะทางแยก วงชุบเหลือกี่นาทีด้วยหน่อยครับ จะวิ่งหาเหรียญ
2 นาทีครึ่ง
โอเคไม่รีบ มันยังไม่มีคนฟาร์มไง หาเหรียญก่อนหาเหรียญก่อนนี่ไงเจอแล้ว3เหรียญไป
การลำ เลิก
โอ้2เหรียญเองวะ
ไม่
เออ
หลังไม่มากับดวงเลยวะไม่มีดวงเลยวะ นะลงท่าเรือปากปลาจังหวัดสตูลครับผม พี่ชาย จะขี่เฮลิคอปเตอร์มารอรับผมใช่ไหม ขอแบบ VIP ได้ไหมอ่ะพี่สุภาชัยผมขอแบบ VIP อ่ะ ได้ป่ะพี่ถ้าผมไปอ่ะพี่ขอแบบ VIP เลยได้ไหมอ่ะ ได้น้องเดี๋ยวพี่เอาวินมอเตอร์ไซค์ไปรับ <laughs> เฮ้ยทำไมขาดเหรียญ2เหรียญมันหายากจังเลยเนี่ย โอ
ทาง้แยกไม่ค่อยมีเหรียญ
ใช่ปะหรือพี่เกลือวะช่วงนี้พี่สุ่มของยิ่งเกลือด้วย
MP พี่หลัง
ทาง
MP หลังพี่
เดี๋ยว โอ้มันมีคนฟาร์มไปส่วนหนึ่งแล้วนี่วะว่าอยู่ เออเนี่ยมันมีคนฟาร์มไปส่วนหนึ่งฟาร์มแบบเหมือนฟาร์มเหมือนพี่อะฟาร์มวิ่งหาเหรียญอะ ไหน
ตุ้งยาตุ้งยาตุ้งยา
ไหน โอเค ขอโทษครับ เฮ้ย พี่รู้ละ การเสี่ยงดวง นะมีได้มีเสียป่ะเดี๋ยวพี่ไปปั่นสล็อตก่อน
เหรียญไม่พอปั่นมั้งพี่
2เหรียญปุ๊บเปิดปั๊บได้เลยอ่ะปุ๊บ
นี่ไงขวามือพี่ขวามือ
ไหนอ่ะเฮ้ย ร้อยเดียวเฮ้ยนี่ไงไป
เอ้ยนี่
เอ้ยได้เกิดแล้วคนนึงแล้วกูจะได้ชุบวงแล้วเพื่ออะไรทุกคนเพื่อเป็นการ save นะครับผมนะชุบมาคนนึงแล้วก็ไปยืนวงอีกคนนึงนะเป็นการ save นะครับ
เอฟพีจีพี
เทพ พี่ไว้ใจน้องนะ
ลางแยกพี่
<laughs> ขับเทพกูขำมาก่อนเลย
ลางแยกพี่
นั่น กูว่าละ มาจากไหนครับเนี่ย
จากประเทศพี่
โอ
มึงมาจากไห้นกูนอกวงเลยนะมึงวิ่งมากู
ย
มึงวิ่งมาถูกจังหวะเกินไปไหมสุดหล่อ
เหมือนรู้เหมือนรู้อ่ะ
ฮะมึงวิ่งมาถูกจังหวะเกินไปเปล่าเฮ้ย ฮะ เฮ้ย นึกว่าจะแน่
อืม
<laughs> นึกว่าจะแน่มาดิมึงดันมาดิมาดิมาดิมาแม่
เหนื่อยเหมือนกัน
ไม่กล้ามาว่ะไอ้นี่ <laughs> หลักๆแล้วพี่จิมเล่นปืนอะไรครับผมแล้วคิดว่าต้องได้ยินคนนะก็ สกาซองยาวแล้วก็ MP40 3กระบอกนี้เลยทั้งปืนยิงไกลแล้วก็ปืนชาร์จเฮ้ยไม่ใช่ดิสกา M60 MP40 แล้วก็ซองยาว4กระบอกนี้จะผัดกันเล่นตลอด
มีตัวว่ะ ลักกี้มีตัวตีหนึ่งเลย
ไหนวะพี่
โน่นมันวิ่งไปนู่นแล้ว มันวิ่งไป